สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกๆคนค่ะ โอเคค่ะ จะอ่านหนังสือแล้วนะ เทคนิคระดับขั้นพัฒนาการขั้นสามและสี่นะคะ ลูกหนูสองขวบห้าเดือนยังไม่ค่อยพูดเลยค่ะ ค่ะ เราก็ต้องถ้าลูกไม่ค่อยพูดนะคะ หรือพูดน้อยหรือไม่พูดเลยนะคะ สื่อสารไม่ค่อยรู้เรื่องเราก็ต้องมาเริ่มต้นจากการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกเล่นกับลูกให้สนุกนะคะ ค่ะค่ะเป็นรายงานตัวเลยค่ะ คุณแม่อาร์ตี้เล่นกับลูกให้สนุกก่อนนะคะ แล้วก็ให้ความสัมพันธ์ที่ดีให้ลูกสนใจเรา ถ้าเด็กรักและสนใจเราอะค่ะ เขาจะพยายามฟังตามคำสั่งเราเชื่อฟังเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาเราชวนพูดชวนคุยเขาก็จะอยากคุยอะค่ะ ช่วยให้เด็กสื่อสารด้วยท่าทางและสื่อสารเพื่อการแก้ปัญหาได้นะคะ เป้าหมายเทคนิคนะคะ ช่วยให้เด็กสื่อสารด้วยท่าทางและสื่อสารเพื่อแก้ปัญหาทำอย่างไรให้เด็กสื่อสารด้วยท่าทางทำอย่างไรให้เด็กสื่อสารเพื่อแก้ปัญหานะคะ ตรวจสอบเป้าหมายตนเองก่อนฝึกนะคะสิ่งที่ควรพิจารณาเวลาเด็กคิดและสื่อสารเพื่อการแก้ปัญหา ข้อแนะนำภาคปฏิบัติ สังเกตเด็ก เด็กสังเกตเรา กติกาสามข้อ เรื่องเล่าจากประสบการณ์ ความพร้อมก่อนมีภาษานะคะ แล้วก็สรุปสิ่งสำคัญช่วยให้เด็กสื่อสารด้วยท่าทาง คิด และสื่อสารเพื่อการแก้ปัญหาได้นะคะเล่นเกมนี่สนุกเนาะชอบจังเลยอะตื่นเต้น ลูกเราก็เหมือนกันใช่ไหมคะว่าลูกเราถ้ามานั่งฟังอย่างเดียว บอกให้ลูกเขียนกอไก่ขอไข่พูดกามาไปเที่ยวนู่นนี่นั่นลูกก็จะไม่ค่อยอยากสนใจหรอกค่ะ เราต้องเล่นกับเขาให้มันเป็นเกมสนุกสนุกคุณใบเฟิร์นลูกหนึ่งขวบเก้าเดือนพูดได้แค่ปาปาตาตาแล้วก็อื้ออื้อเองค่ะ ก็ถือว่าช้าอยู่นะคะ แต่ว่าถือว่าเป็นคำที่มีความหมายจริงๆการพูดหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่งคำที่มีความหมายได้ในเด็กเล็กนะคะ เราก็ให้ล่าช้าสุดก็ไม่เกินหนึ่ง หนึ่งขวบหกเดือนนะประมาณเนี้ยหนึ่งขวบหกเดือน ก็ดูว่าน้องมีน้ำลายไหลไหมกล้ามเนื้อปากแข็งแรงหรือยังนะคะ การได้ยินน้องตอบโต้โต้ตอบการได้ยินดีไหมนะคะ แล้วเราก็มาชวนน้องเล่นให้สนุกสนุกการเล่นสนุกสนุกอาจจะทำให้เด็กสื่อสารได้มากขึ้นอยากพูดอยากคุยนะคะ ช่วยให้เด็กแสดงความต้องการด้วยสีหน้าแววตา ภาษาท่าทาง ช่วยให้เด็กเข้าใจความต้องการของคนอื่น ที่สื่อสารผ่านภาษากายนะคะ ช่วยให้เด็กสื่อสารความต้องการกลับไปกลับมาอย่างต่อเนื่อง แก้ปัญหาให้ตนเองได้นะคะ เทคนิคนะคะ เล่นสนุกให้ซับซ้อนขึ้นนะคะ แกล้งงงให้เด็กลงมือทำเยอะๆนะคะ เป้าหมายก็คือเพื่อเพื่อให้สื่อสารกับผู้คนนะคะ แสดงความต้องการออกมาเทคนิคก็คือ เล่นให้สนุก แกล้งงง จากทีแรกก็ให้เล่นแบบง่ายๆก่อน หลังจากนั้นก็เล่นให้ซับซ้อนขึ้นนะคะ สำหรับผู้ปกครองที่สามารถเล่นสนุกกับลูกได้แล้ว เทคนิคในขั้นต่อไปก็จะแนะนำคือเทคนิคแกล้งงงแบบสนุกนะคะ สร้างอุปสรรคแบบสนุกสนุกและท้าทาย โดยค่อยๆเพิ่มความซับซ้อนในการเล่น เพื่อกระตุ้นการสื่อสารด้วยท่าทางแบบกลับไปกลับมา และสื่อสารเพื่อการแก้ปัญหาให้ตนเองได้อย่างต่อเนื่องจนสำเร็จนะคะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านเมื่อได้รับคำแนะนำให้ลองทำแกล้งงงแบบสนุก หลายท่านก็ทำได้อย่างเป็นธรรมชาติ แต่หลายท่านก็ไปไม่เป็นเช่นกัน หลายท่านก็งงจริงๆ เหมือนกันกับว่าทำยังไง หลายท่านอาจเกิดคำถามมากมาย หลายท่านก็กลับบ้านไปด้วยความตั้งใจอยากต่อยอดพัฒนาการของลูกนะคะ ก็กลับไปตื้อแกล้งงงจนเด็กเครียด ขาดความสมดุลระหว่างความสนุกและท้าทาย ผู้ปกครองหลายท่านก็บอกเล่าให้ฟังต่างๆนานา เช่น บางท่านบอกว่าทำแล้ว แต่ลูกไม่ค่อยตื้อเลย หรือไม่หรือไม่สนใจเลย บางท่านก็บอกว่าไม่กล้าทำเพราะเกรงว่าลูกจะร้องไห้อาละวาดนะคะ น้องใบเฟิร์นไม่มีน้ำลายไหล ตอบสนองรู้เรื่องทุกอย่างให้ทำอะไรทำได้หมดแต่ไม่พูด เอ่อ ข้อดีคือน้องยังมีคำบ้างนะคะ เราก็ นี่นะฟังเทคนิคพวกนี้นะคะ ฟังเทคนิคพวกนี้ ฟังเทฟังเทคนิควันนี้ แล้วก็ฟังย้อนหลังไปนะคะ จะมีเทคนิคดีๆ หลายๆอย่างเลย คุณแม่ ทำได้แน่ๆ ครูเชื่อว่าคุณแม่ต้องทำได้นะคะ น้องที่เป็นออทิสติกไม่มีภาษาเลย ไม่มีภาษาเลย ไม่มองตาใครเลย ไม่สนใจใครเลย เล่นอยู่คนเดียว เหม่อลอยหน้าไร้ความรู้สึกมากๆ เรายังสอนให้น้องพูดได้เลยค่ะ น้องสื่อสารได้ น้องหัวเราะเป็น น้องกลับมาสนใจผู้คนเรายังทำได้ นี่น้องมีภาษาด้วยเนาะ แล้วก็ เอ่อ เล่นกับผู้คนอยู่แล้วนะ นะแม่เฟิร์นนะ แม่เฟิร์นโอเคไหมเนาะ ช่วยกันช่วยกัน inbox หาครูก็ได้ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน inbox หาครูได้เลยนะคะ บางท่านบอกว่าแกล้งงงเยอะๆแล้วน้องหลบเข้าโลกส่วนตัวมากขึ้น บางท่านบอกว่าตื้อทีไรลูกมักจะมุ่งเอาแต่วัตถุสิ่งของในมือแทบไม่สนใจแม่เลย บางท่านก็บอกว่าเล่นสนุกได้บ้างแต่ไม่รู้จะทำยังไงให้เขาสื่อสารได้นานขึ้นนะคะ และมีอีกหลายความรู้สึกที่เกิดขึ้น แต่ที่ผู้ปกครองส่วนใหญ่มักจะถามตรงกันคือ แล้วจะทำอย่างไรต่อไปดีคะครู หลายท่านคงอยากรู้คำตอบแล้ว แต่ยังไม่มีคำตอบตอนนี้นะคะ ขอให้ท่านลองอ่านและนำไปปฏิบัติดู แล้วท่านจะค่อยๆพบคำตอบด้วยตัวท่านเอง ในเรื่องของการที่จะลงปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนั้น ขอเน้นย้ำว่าท่านควรศึกษาและทำความเข้าใจกับหลักการด้วยนะคะ แล้วลงมือปฏิบัติจริงด้วยตัวของท่านเองด้วยทบทวนบ่อยๆ บางทีการอ่านในบางครั้งบางตอนท่านอาจจะยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่หากท่านลงมือปฏิบัติพร้อมกับทบทวนหลักการบ่อยๆ จะช่วยให้ท่านเชื่อมโยงประสบการณ์จริงของท่านกับบางประโยคบางตอนที่ในหนังสือกล่าวไว้ จะช่วยทำให้ท่านเข้าใจมาก <laughs> น้องจ้าจ๋าบอกว่าคนหายไปไหนหมดแล้ว ก็ตอนนี้เรียนหนังสือลูก ก็อย่างนี้แหละลูก <laughs> ประจักษ์ด้วยตาและหัวใจของท่านเองขึ้นเรื่อยๆนะคะ ต้องต้องฟังข้อมูลแล้วก็ไปลงมือปฏิบัติด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะเข้าใจได้มากขึ้น บางครั้งการการลงไปเล่นกับลูกครั้งแรกแล้วลูกไม่ตอบสนอง ไม่ค่อยตอบสนองนะ ก็เราก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปนะคะ ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปนะคะ แล้วจะค่อยๆดีขึ้น เหมือนคุณแม่แบบได้รางวัล คุณแม่จะมีความสุขมากเลยนะคะ พัฒนาการขั้นสามช่วยให้เด็กสื่อสารด้วยท่าทาง จริงๆแล้วหากท่านสามารถทำให้เด็กสนใจเรา เล่นสนุกด้วยกันจะเริ่มติดใจแล้ว พัฒนาการขั้นหนึ่งและสองนะคะ จะช่วยให้การกระตุ้นพัฒนาการขั้นนี้ ก็คือขั้นที่สามและขั้นที่สี่เป็นไปอย่างลื่นไหลและต่อเนื่องขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเทคนิคการพัฒนาการเล่นให้ซับซ้อนขึ้น และแกล้งงงแบบสนุกๆนะคะทำอย่างไรให้เด็กสื่อสารด้วยท่าทาง เริ่มต้นจากอารมณ์ ความรู้สึกและความต้องการของเด็กนะคะ กุญแจสำคัญเริ่มขึ้นจากตัวเด็กเสมอนะคะ หนึ่ง เริ่มต้นด้วยด้วยหลักการเดียวกับพัฒนาการขั้นหนึ่งและสองคือ เริ่มต้นจากอารมณ์ความรู้สึกและความต้องการของเด็ก และสังเกตการสื่อสารด้วยภาษากายของเด็ก โดยใช้หลัก เป็นคนช่างสังเกตคล้ายนกฮูก คือสังเกตรอและก็ฟังนะคะ เฝ้าสังเกตดูลูกก่อนนะคะ เบื้องต้น แล้วก็ลงมือปฏิบัติเลย สังเกตว่าเด็กสนใจอะไร ต้องการอะไร รู้สึกอย่างไรจากจากพฤติกรรมหรือการกระทำและสีหน้าแววตานะคะ และท่าทางของเด็กด้วย รอการริเริ่มจากตัวเด็กและคอยการตอบสนองจากตัวเด็ก ฟังน้ำน้ำเสียง ฟังคำ ฟังความต้องการของเด็กนะคะ ในพัฒนาการขั้นสามสิ่งสำคัญคือสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างกัน ให้มีการรับส่งภาษากาย สื่อสารภาษากาย กับผู้อื่นแบบกลับไปกลับมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อเด็กริเริ่มสื่อสาร และมีผู้ใหญ่ตอบสนอง ช่วยให้เด็กเรียนรู้ผลการกระทำและสื่อสารความต้องการตนเองล้วนมีเหตุและผลกระทบตามมา เรียนรู้การสื่อสารให้ผู้อื่นรับรู้ได้ และขณะเดียวกันก็เข้าใจภาษาที่ผู้อื่นแสดงออกด้วยเช่นกันนะคะ ดังนั้นสิ่งที่ควรทำคือ มันสังเกตอารมณ์ความรู้สึกของเด็กผ่านการแสดงออกทางภาษากายและสีหน้านะคะ แววตาของเด็ก รับรู้สัญญาณกายที่เด็กแสดงออกให้ ตรงกับอารมณ์ความรู้สึกความต้องการของเด็ก และตอบสนองความต้องการของเด็กด้วยความเข้าอกเข้าใจ และช่วยให้เกิดความสัมพันธ์ด้านอารมณ์ที่ลึกซึ้งต่อกัน ขอบคุณค่ะ แหมไม่ได้หัวใจรัวๆด้วย ถึงไหนแล้ว ช่วยให้เด็กรู้สึกมั่นคงปลอดภัยไว้วางใจคนใกล้ชิดมากขึ้น ช่วยให้เด็กรู้สึกมั่นใจขึ้น เพราะสามารถสื่อสารให้ผู้อื่นรับรู้และเข้าใจได้ และคนใกล้ชิดเองก็ควรที่จะแสดงออกด้วยภาษากายของตนเองให้เด็กรับรู้และเห็นได้ชัดๆด้วยเช่นกันนะคะ ขอบคุณค่ะจ้าจ๋าจ้าจ๋าก็ให้หัวใจครูเยอะแยะเลย กองเชียร์ของครูน่ารักที่สุด ใช้หลักการ สอง อาร์ ค่ะ ทู อาร์ คือ read and respond read คือหมั่นสังเกตรับรู้สัญญาณกาย อารมณ์ความรู้สึกและความต้องการของเด็กนะคะ respond คือตอบสนองความต้องการของเด็กให้สอดคล้องนะคะ สังเกตการสื่อสารด้วยภาษากายของเด็กและการตอบสนองนะคะ เด็กที่ยังไม่มีภาษาพูดจะแสดงออก การสื่อสารด้วยการกระทำท่าทางหรือภาษากายเพื่อสื่อสารให้คนอื่นทราบเช่น ทำท่าจะวิ่งไปแต่ก็กลับหันมามองเหมือนจะให้ตาม นะคะเราก็วิ่งตามเขาเลยถ้าเขาวิ่งจะวิ่งไปแล้วเขาหันกลับมามองว่า อุ๊ย เนี่ย อุ๊ยตามมาหรือเปล่าเราก็วิ่งวิ่งอุ๊ยอุ๊ยวิ่งวิ่งวิ่งอ๋อลูกให้วิ่งให้วิ่งให้วิ่งนะคะคือเขายังไม่มีภาษาตอนนี้แต่เขามีปฏิสัมพันธ์กับเรามีความต้องการสื่อภาษากายกับเรานะคะยิ่งในเด็กที่ไม่พูดเลยนะคะให้คุณพ่อคุณแม่หมั่นสังเกตแล้วเวลาเราวิ่งเราก็บอกอ๋อลูกให้วิ่งใช่ไหมวิ่ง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 ตามตามตามวิ่งวิ่งวิ่งนะคะเป็นภาษาสั้นๆง่ายๆก่อนนะคะ บางคน ก็ชูแขนและมองหน้าเพื่อให้อุ้มนะคะพอลูกชูแขนและมองหน้าให้อุ้มเราก็บอกอ๋ออุ้มอุ้มนะคะอันนี้คือคือการตอบสนองแบบชั้นเดียวนะยังไม่ซับซ้อนนะคะ อุ้มอุ้มให้อุ้มใช่ไหมคะอุ้มอุ้มนะอุ้มอุ้ม คุณแม่เล็กขอบคุณค่ะที่บ้านเริ่มเก่งแล้วได้เทคนิคครูแหม่มโอ้ดีใจดีใจ แปลกจังเลยเนาะที่อื่นเขามีความสุขแล้วเออไม่ใช่บ้านเรามีความไม่ใช่สิ่งดีๆเกิดที่บ้านเราแต่ว่ารู้สึกมีความสุขมากเลยดีใจนะคะแม่เล็กดีใจมากเลยค่ะ บางคนเอามือแตะที่ลูกบิดเพื่อต้องการเข้าห้อง เพื่อบอกให้เราช่วยเปิดประตู เอ่อ ในการสื่อสารด้วยภาษากายครั้งแรกให้เราเริ่มตอบสนองเลยนะคะอ๋อเปิดเปิดเปิดนะคะเปิดเปิดเปิดใช่ไหมลูกเปิดเนาะเปิดเนาะเปิดใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อเมื่อ เมื่อมีการโต้ตอบกันกลับไปกลับมาแล้วเราก็เริ่มเริ่มใช้เทคนิคแกล้งงงเข้ามาบ้างนะคะเดี๋ยวแกล้งงงเราจะมีใน step ต่อไปนะคะบางคนก็เดิน วนเรียบเรียบเคียงเคียงส่งสายตาให้เราอ๋อนี่นี่นี่บางคนชวนไม่เป็นนะชวนไม่เป็น <laughs> acting over ใช่ค่ะแม่เล็ก acting over เล่นกับเด็กนี่ acting over เอามือมาแตะนิดนึงกระเด็นไปไกลๆเลยอย่างเงี้ยนะครูก็ ถ้าถ้าใครไม่รู้ว่าครูเป็นครูอะไรเนี่ยเขาก็ว่าครูบ้านะ บางคนก็เดินวนเรียบๆเคียงๆส่งสายตาให้เราอันนี้ชวนเล่นเห็นไหม เวลาลูกชวนเล่นก็เข้าไปเล่นกับลูกเลย ครูอยากบอกว่าช่วงวัยเด็กของลูกอะค่ะเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดเลยภายในเขาจะอบอุ่นแล้วก็แน่นมากเขาจะกล้าต่อสู้กับโลกภายนอกถ้าเขาได้รับความอบอุ่นความเข้าใจจากที่บ้านนะคะ คุณพ่อคุณแม่อย่าคิดว่าเออไม่เป็นไรช่วงนี้เด็กไม่รู้เรื่องหรอกปล่อยปล่อยไปอยู่กับใครก็ได้เราไปทำงานหาเงินดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นความเข้าใจผิดมากนะคะ เป็นช่วงเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยค่ะอย่าอย่าปล่อยน้องอย่าทิ้งน้องไปนะคะพยายามให้ติดต่อพูดคุยสร้างความรักความอบอุ่น สร้างความเข้มแข็งในหัวใจให้ตัวลูกของเราด้วยนะคะ ขอเล่าตัวอย่างเด็กริเริ่มผู้ใหญ่ตอบสนองตอบรับดังนี้ อันนี้ตัวอย่างดีดีดี กรณีที่เด็กกำลังเล่น เทเทบอลจากตะกร้านะคะ ชอบลูกบอลที่กลิ้งไปมาเด็กรู้สึกสนใจและชอบที่เห็นลูกบอลกลิ้งลงพื้น คราวนี้พอเราเข้าไปร่วมเล่นด้วย เช่นเราลองเอาช่วยโยนบอลขึ้นและปล่อยให้หล่นพื้น ปรากฏว่าเด็กสนใจ เมื่อเราทำซ้ำๆในสิ่งที่เด็กชอบ เด็กก็พอใจจน จนยิ้มกว้างขึ้น และเมื่อเราลองหยิบมาโยนหลายๆลูกพร้อมกัน และให้กระจายลงพื้นใหม่เยอะๆ เด็กรู้สึกสนุกสนานมาก พร้อมทั้งหัวเราะเบาๆ และอยากให้เราเล่นอีกด้วยนะคะ เทคนิคโยนบอลเนี่ยเป็นเรื่องที่เด็กชอบอ่ะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ โยนโยนลูกบอลเทลูกบอลออกจากตะกร้าจากของเนี่ยเด็กชอบมากมันคนเทเทไปแล้วนิดนึงหัวเราะชอบอกชอบใจ อันนี้เป็นการเล่นไม่ซับซ้อนนะคะ เล่นแค่ โยนเนาะโยน วัสดุกลิ้งตก หัวเราะ อันนี้ยังไม่ซับซ้อนนะคะ ถือว่าเป็นขั้นพัฒนาการขั้นหนึ่งและสองเนาะคุณพ่อคุณแม่จะได้เข้าใจเรื่องของพัฒนาการด้วย คราวนี้พอเราลองหยิบบอลไว้ในอุ้งมือเรา และเด็กแค่หยุดรอ แต่ยังไม่โยน หยุดรอรอดูว่าเด็กจะทำอย่างไร รอการริเริ่มสื่อสารของตัวเด็ก คราวนี้เด็ก แค่ริเริ่มส่งสัญญาณกายบางอย่างให้เรา ให้เราตอบสนองในสิ่งที่ต้องการทุกครั้ง เช่น เด็กเด็กริเริ่มส่งส่งสัญญาณกาย ปกติเราเทให้เลยใช่ไหมคะ พอเด็กสนุกสนุกเทให้ไปเลยสองรอบสามรอบเขาสนุกเทไปเลย แล้วคราวนี้เราก็เริ่มหยุดละ เนี่ยเราเริ่มหยุดแล้วให้เขาสื่อสารนะคะ ให้เขาเริ่มสื่อสารกับเรา เริ่มเริ่มด้วยสัญญาณกายก่อน ตัวเด็กจ้องมองและส่งสายตามาที่เรานะคะ เราก็โยนบอลให้เลย เทบอลให้เลยค่ะ เทบอลลงไปเลย เด็กอาจจะส่งเสียงเอะอะเนี่ยนะคะ ส่งเสียงเอะอะเนี่ยก็เราก็ เราก็พร้อมตอบสนอง ก็โยนบอลให้เลยนะคะ อันนี้คือคือเริ่มสื่อสารแล้วนะ เด็กอาจจะขยับเข้ามาดันมือเราขึ้นเนี่ยมีหลายๆบ้านที่ลูกยังไม่พูด แต่ลูกชอบมาดันมือให้ทำนู่นทำนี่ดึงมือทำนู่นทำนี่นะคะ เราก็โยนบอลให้อีกนะคะ โยนเทลงมาเลยนะคะ คราวนี้ซึ่งเมื่อเราตอบสนองการสื่อสารของตัวเด็กทุกครั้งทำซ้ำบ่อยๆ เด็กเกิดกระบวนการเรียนรู้และเข้าใจผลการสื่อสารของตนเองว่าฉันสามารถส่งสัญญาณให้ผู้อื่นรับรู้ได้ และสามารถเข้าใจสัญญาณที่ผู้อื่นส่งมาด้วยเช่นกันนะคะ และหากเราพูดภาคคำสั้นๆที่ตรงกับความต้องการที่เด็กอยากจะสื่อสาร ก็ช่วยให้เด็กค่อยๆเรียนรู้และเข้าใจภาษาที่ได้ยินด้วยนะคะ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการช่วยให้เด็กนำภาษาไปใช้ให้ตรงกับความต้องการที่แท้จริงในลำดับต่อไป เอาสนุกขั้นพื้นฐานก่อน แล้วก็ เติมภาษา ลงไปเลยนะคะ โยนบอลนะคะ โยนบอล โยนบอลนะคะ เอาง่ายๆนะคะ ภาษาสั้นๆง่ายๆ ให้ลูกจำได้ทีละคำทีละประโยคสั้นๆก่อน แล้วเราก็ก็ค่อยเติมไปนะคะ เด็กไม่ริเริ่มอะไรเลยจะทำอย่างไรดีแน่ คำถามนี้ครูพบบ่อย หลายๆท่านอาจคิดว่าเด็กไม่ริเริ่มอะไรเลยจะทำอย่างไรดี เพื่อให้เขาสนใจและอยากสื่อสารกับเรา หากมองในมองในมุมของเรา เด็กอาจจะแค่นอนเล่นคนเดียวหรือเอาแต่กระโดด เอาแต่เดินวิ่งไปวิ่งมา แม่หรือครูฝึกอาจต้องทำอย่างไรสักอย่างกับเขา เพื่อที่เขาจะได้มีอะไรทำกับเรา เช่น เราจะพยายามเอาของเล่นมาหลอกล่อ เอาของเล่นมานำเสนอ ตื้อให้มาสนใจ หรือทำทุกอย่างแล้วไม่เห็นเด็กจะอยากสื่อสารด้วยเลย สุดท้ายเราก็จะรู้สึกเริ่มถอดใจ ขอแนะนำนะคะ ให้ท่านปรับทัศนคติก่อน ลงไปเล่นกับเด็กว่าเด็กกำลังทำอะไร ไม่มีเด็กคนไหนไม่ทำอะไรนะคะ แล้วใช้สิ่งที่เด็กกำลังทำอยู่มากระตุ้นให้เด็กอยากจะสื่อสารด้วย และสิ่งสำคัญคือให้เด็กเป็นฝ่ายทำอะไรกับเรามากกว่า ที่เราจะเข้าไปทำอะไรกับเด็กนะคะ ตัวอย่างเช่น เด็กนั่งเฉยๆที่พื้น หากมองมองในมุมของเรา เด็กดูเหมือนไม่ทำอะไรเลย เอาแต่นั่งเฉยๆ นั่นก็ถือว่าทำอะไรแล้ว สิ่งที่เขาทำคือเขานั่ง ตามหลักการแรกสังเกตจากสิ่งที่เด็กริเริ่มทำนะคะ เราอาจลองเล่นตามสิ่งที่คาดว่าเด็กน่าจะชอบหรือไม่ชอบ เพื่อให้กระตุ้นให้เขาสนใจเรา และกระตุ้นให้เด็กสื่อสาร เราอาจลองเล่นด้วยการไปนั่งด้วย อาจเล่นทำเป็นว่าเราจะนั่งพิงบนตัวเด็ก เหมือนว่าเด็กเป็นพนักพิงหรือโซฟา ขอแม่หรือครูช่วยพิงบนตัวหนูหน่อยนะ นะคะ ค่อยๆหย่อนตัวลงบนตัวเด็กช้าๆ นั่งพิงนะคะ นั่งพิง นั่งพิงแบบนี้นะ คราวนี้เด็กก็อาจจะริเริ่มทำอะไรกับเราสักอย่าง เช่น เด็กอาจจะสื่อสารด้วยการกระทำหรือท่าทางโดยผลักให้ท่านออกไป นะคะ หรืออาจส่งเสียงไล่ท่านก็ได้ หรืออาจจะจ้องมองด้วยความสงสัยว่าท่านจะทำอะไรเนี่ย ไม่เห็นเหรอว่าเขา นั่งตรงนี้ หรืออาจจะลุกขยับหนีไปเอง หรือบางคนก็อาจจะชอบที่เราไปใกล้ๆตัวเขา เด็กก็จะพยายามสื่อสารกับเราเพิ่มขึ้นด้วยตัวของเขาเอง เพื่อให้ทำอีก ให้ถือว่าเด็กได้ริเริ่มนะคะ สิ่งสำคัญคือทำแบบสนุกสนุกท่าทางเล่นๆ ไม่ลุกล้ำเขตปลอดภัยของเด็กมากเกินไป จนทำให้เด็กถอยกลับเข้าไปอยู่โลกส่วนตัวนะคะ กี่โมงแล้วคะ ทำอย่างทำยังไงทำยังไงก็ยังไม่ค่อยสื่อสารสักทีลำบากยากเย็นเหลือเกิน จริงๆแล้วพอเราเล่นเพื่อกระตุ้นพัฒนาการที่ใช้การ ได้นั้นแต่ละขั้นพัฒนาการนั้นมีความต่อเนื่องกันทุกๆระดับขั้น หากเราสามารถทำให้เด็กสนใจเราสนุกกับเราได้เราก็จะกระตุ้นการสื่อสารด้วยท่าทางการคิด และสื่อสารเพื่อการแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นเปรียบเสมือนการสร้างพื้นฐานแต่ละขั้นให้แข็งแรง แข็งแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ในทางกลับกันถ้ารากฐานไม่แข็งแรงการกระตุ้นพัฒนาการขั้นสูงๆขึ้นไปก็ยากลำบากมากเช่นกันหรืออาจเป็นไปได้ว่าท่านอาจจะอ่านอารมณ์ความรู้สึกและความต้องการของเด็กไม่ตรงหรือไม่สอดคล้องกับความรู้สึก ความต้องการที่แท้จริงของเด็ก หรือเล่นไม่ตรงกับระดับพัฒนาการที่ใช้การเล่นกับเด็กหมายถึงอายุพัฒนาการนะคะอายุลูกกับอายุพัฒนาการลูกไม่เหมือนกันนะคะ เด็กบางคนอายุสิบขวบแต่ว่าอายุพัฒนาการอาจจะอยู่แค่ สองขวบสามขวบนะคะการเล่นก็จะไม่เหมือนกันนะคะดูว่าลูกเล่นอะไรแล้วสนุกเอาเริ่มจากเล่นง่ายๆก่อนเล่นชั้นเดียวก่อนนะคะเล่นจ้าเอเล่นปูไต เล่น วิ่งไล่จับนะคะการเล่นชั้นเดียวก่อนแล้วก็ค่อย ค่อยไปดูว่าเอ่อเราจะสร้างความซับซ้อนในการเล่นได้ยังไงบ้างนะคะก็ค่อยๆเติมไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่น เล่นระดับขั้นพัฒนาการขั้นหนึ่งขั้นสองมานานแล้วอยากทดลองดูว่าลูกจะขึ้นไปขั้นสามขั้นสี่ได้ไหมขั้นห้าขั้นหกได้ไหมขั้นที่ห้าที่หกนี่คือเล่นสมมุติเป็น มีโต้ตอบกลับไปกลับมาหลายครั้งมีการแก้ปัญหาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะขั้นที่หก ขอแนะนำนะคะขอแนะนำ หนึ่งกลับไปเล่นพื้นฐานในระดับพัฒนาการขั้นหนึ่งและสองเพิ่มขึ้นด้วยคืออยู่ด้วยกันอบอุ่นปลอดภัยและเล่นสนุกกับเด็กอีกเยอะๆนะคะกรณีบ้านไหนยังลูกไม่ค่อยตอบสนองการเล่นมากนักนะคะก็กลับไปเล่นเรื่องง่ายๆก่อนเล่นจ้าเอ๋นะคะเล่นปูไตเล่นวิ่งไล่จับอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาเล่นอะไรสนุกเราก็เล่นอันนั้นก่อนนะคะสังเกตตัวเราสังเกตความต้องการของลูกและรอให้นานเพื่อเปิดโอกาสให้เขาได้ริเริ่มทำอะไรด้วยตัวเองเพื่อแสดงความต้องการให้มากขึ้น และลองกลับมาสังเกตตัวเราด้วยว่าจะรีบดูแลเอาใจใส่ลูกมากเกินไปจนกลายเป็นว่าทำให้ลูกทุกอย่างนะคะ จนลูกไม่ต้องแสดงออกหรือสื่อสารก็ได้แล้วหรือ มีหลายๆบ้านที่ตอบสนองลูกทุกสิ่งอย่างนะคะทำให้ลูกทุกอย่างบางครั้งไม่ได้ไม่เคยปล่อยให้ลูกหิวไม่เคยปล่อยให้ลูกทำอะไรเองเลยเพราะคิดว่าลูกตัวเองพัฒนาการไม่ดีต้องผูกเชือกรองเท้าให้ลูกต้องใส่เสื้อให้ลูกต้องทำทุกอย่างนะคะเราเราพยายามดูว่าเด็กพอจะช่วยเหลือตัวเองได้ในขั้นไหนบ้างก็ลองดูนะคะลองดูลองให้เด็กฝึกทำเองเยอะๆนะคะไม่ไม่ใช่เป็นการรังแกลูกเลยค่ะแต่ว่าเป็นการช่วยให้ลูกมีพัฒนาการรอบด้านที่ดีขึ้นนะคะ สรุปสิ่งสำคัญในการช่วยให้เด็กสื่อสารด้วยท่าทางคือขอให้เน้นการเล่นที่มีปฏิสัมพันธ์ ระหว่างเด็กและคนใกล้ชิดมีการตอบสนองและโต้ตอบกันสื่อสารกันด้วยภาษากายและและแบบกลับไปกลับมาต่อเนื่องนะคะ เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้และรับส่งภาษากายกับผู้อื่นหากทำได้คล่องในอารมณ์สนุกแล้วก็เริ่มกระตุ้นการพัฒนาการสื่อสารในทุกๆอารมณ์ด้วยนะคะเมื่อภาษากายเริ่มสื่อสารได้ดีแล้วก็อาจเติมคำเข้าไปให้สื่อ สื่อสารด้วยคำพูดจากหนึ่งคำกลายเป็นสองคำสองคำกลายเป็นสามคำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ค่อยมาเข้ารูปที่เป็นประโยคที่ยาวมากขึ้นนะคะ นะคะข้อหนึ่งให้เด็กเป็นผู้ริเริ่มนะคะผู้ใหญ่ตอบสนองข้อสองเน้นรับและส่งสัญญาณกายกลับไปกลับมาให้ได้ต่อเนื่องนะคะสื่อสารความรักสื่อรอยยิ้มสื่อสารได้ต่อเนื่อง สื่อสารกันทุกอารมณ์นะคะ พัฒนาการขั้นสี่ช่วยให้เด็กสื่อสารเพื่อแก้ปัญหาทำอย่างไรให้เด็กสื่อสารเพื่อการแก้ปัญหานะคะอันนี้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 ขอเป็น พรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาต่อกันเนาะพรุ่งนี้มาต่อกัน พัฒนาการขั้นสี่พัฒนาการในแต่ละขั้นมีความสำคัญมากนะคะทำพื้นฐานให้แน่นก่อน เราไม่ต้องเร่งรีบทำพื้นฐานให้แน่นแล้วพัฒนาการของลูกจะดีรอบด้านนะเอาไปใช้ได้ทุกกรณีเลย เอ่อ หนังสือเล่มนี้ก็ เป็นหนังสือจากสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวนะคะมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูมาอ่านต่อให้นะคะ วันนี้ขอตัว ขอตัวนะคะเดี๋ยวจะไปเขียนจดหมายส่ง อี เอ็ม เอส รางวัลให้ บ้านสามหลังโอ้ไม่ใช่สิ หกหลังเลยโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ มีอะไร inbox มาได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูความรู้ที่ YouTube แล้วก็ที่ Facebook ให้ต่อเนื่องกัน เพราะว่ามีหลายอย่างที่ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วในตัว YouTube เองก็จะจะมีทั้งเทคนิคที่ครูเหมือนแบบเล่นให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ คุยยังไง ดูหนังสือพูดยังไง เทคนิคต่างๆ ก็มีที่ใน YouTube ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะแม่เล็ก สวัสดีค่ะทุกคน